บทที่หก ธัมมจักกัปปวัตตนสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา พาราณสียังวิหรติ อิสิปตเน มิค ทาเย ตัสระโขภควา ปัญจวัคคีเย ภิกขุอามันเตสิ เทวะ เม ภิกขเว อันตา ปัพพชิเตนะ นะ เสวิตัพพา โย จายัง กาเมสุกามะสุขัลลิกานุโยโค หีโนคัมโป โปถุชะนิโก อะนะริโย อะนัตถสันหิโต โยจายัง อัตตะ กิระมะถานุโยโค ทุกโข อะนะริโย อะนัตถสันหิโต เอเต เต ภิกขเว อุโภ อันเต อนุปคัมมะ มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคะเตนะ อภิสัมพุทธาจักขุกรณี ญาณกรณี อุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ กตมาจะสา ภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคะเตนะ อภิสัมพุทธาจักขุกรณี ญาณกรณี อุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพายานะ สังวัตติ อะยะเมวะ อริโยอัฏฐังคิโกมัคโค เสยยะถีทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมากัสสโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อะยังโขวา วิ ภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทา อะถาคะเตนะ อภิสัมพุทธาจักขุกรณี ญาณกรณี อุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ อิทังโข ปนะ ภิกขเว ทุกขังอริยสัจจัง ชาปิ ชาติปิทุกขา ชราปิทุกขา มะระณัมปิทุกขัง โสกะปะระ ปะริเทวะทุกขโมทะ นัสสุปายาสาปิทุกขา อัปเป อปิเยหิ สัมปโยโคทุกโข ปิเยหิ วิปโยโคทุกโข ยัมปิจฉัง นะ ระภะติตัมปิทุกขัง สังขิตเตนะ ปัญจุปาทานักขันธาทุกขา อิทังโขปะนะ ภิกขเว ทุกขสมุทโย อริยสัจจัง ยายังตัณหาโปโนภวิกานันทิราคะสหคตาตัสระตัสราภิ นันทินีเสยยะถีทังกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอิทังโขปนะ ภิกขเวทุกขนิโรโธอริยสัจจังโยตัสสา เยวะตัณหายะอะเสสิ วิราคะนิโรโธ จาโคปะติ นิคัน โคมุตติอนาระโยอิทังโขปนะ ภิกขเวทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง อะยะเมวะอริโยอัฏฐังคิโกมัคโคเสยยะถีทังสัมมาทิฏฐิสัมมา กัสสโปสัมมาวายาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมา ยาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอานะนุสุตเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปฏิทังอุขังอริยสัจจังปริญเยยันติเม ภิกขเวปุพเพอนุสุตเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเม ภิกขเวปุพเพอนุสุตเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ อิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนุสุตเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิ อาโลโกอุทปาทิตังโขปะนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปหาทัพพันติเม ภิกขเวปุพเพอนุสุตเตสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปะนิทังทุกขสมุทโย อริยสัจจังปะหินันติเม ภิกขเวปุพเพอ นุสุตเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนุสุตเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจัง สัจฉิกาตัพพันติเม ภิกขเว ปุพเพอนะนุสุตเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปะนิทังทุกขนิโรโธ อริยสัจจัง สัจฉิกตันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนุสุตเตสุธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิ ญาณัง อุทปาทิ ปัญญา อุทปาทิ วิชชา อุทปาทิ อาโลโก อุทปาทิ อิทังทุกขนิโรธ คามินีปฏิปทาอริยสัจจันติ เม ภิกขเว ปุพเพ อนุสุตเตสุธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิ ญาณัง อุทปาทิ ปัญญา อุทปาทิ วิชชา อุทปาทิ อาโลโก อุทปาทิ ตังโขปะนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตัพพันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนุสุตเตสุธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิ ญาณัง อุทปาทิ ปัญญา อุทปาทิ วิชชา อุทปาทิ อาโลโก อุทปาทิ ตังโขปะนิทังทุกขนิโรธมิ นีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนุสุตเตสุธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิ ญาณัง อุทปาทิ ปัญญา อุทปาทิ วิชชา อุทปาทิ อาโลโก อุทปาทิ ยาวะกีวันจะเม ภิกขเว อิเมสุ จตุสุอริยสัจเจสุ เอวัมปฏิ ปริวัฏฏังทวาส การังยถาภูตังญาณทัสสนังนะวิสุทธัง อโหสิเนวะตาวาหัง ภิกขเว สเทวเกโลเกสมาระเกธัมมะสเก สัต สมณพรัมมณิยา ปชายะสเทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอพุท สัมพุทโธ ปัจจัญญาสิงอโยจะโข โมไอเม ภิกขเว อิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุ เอวัมติปริวัตตัง ทวาทสาการัง ยถาภูตัง ญาณทัสสนังสุวิสุทธัง อโหสิ อะถาหัง ภิกขเว สเทวเกโลเกสมาระเกสธัมมะเกสัสสมณพรัมมณิยาปชายะสเทวมนุสสายะ อนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธ ปัจจัญญาสิง ญาณัญจะปะนะเมทัสสนัง อุปทาอุ อุทปาทิ อะกุปปาเมวิมุตติ อะยะมัน ติมาชาติ นัตถิธานิปุณณภโวติ อิทะมะโวจะภะคะวา อัตตมะนา ปัญจวัคคียาภิกขุภะคะวะโตภาสิตังอภินันทุง อิสมันมินจะปะนะเวยะกะระนัสมิง ภัณณะมาเน อายัสมะโต โกณฑั โกณฑัญญัสสะ วิระชัง วีมะปะรัง ธัมมะจักขุง อุทะปาทิ ยังกิญจิ มะ สมุทะยะธัมมัง สัพพังตัง นิโรธะธัมมันติ ปะวัตติเตจะ ภะคะวะตา ธัมมะจักเก ภุมมาเทวา สัทธะมะนุสสาเวสุง เอตัมภะคะวะตา พานะสิยัง อิสิปะตะเน มิคะทาเย อนุตตะรัง ธัมมะจักกัง ปะวัตติตัง อัปปะวัตติยัง สะมะเนนะวา พรัมมะเนนะวา เทวะนะวา มาเรนะวา พรัมมะนุนาวา เกนะจิวา โลกัสมินตติ ภุมมานัง เทวานัง สัทธังสุตวา จาตุมมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง จาตุมมหาราชิกานังเทวานังสุสัทธังสุตวา ตาวะติงสาเทวามนุสสะ มนุสสาเวสุง ตาวะติงสานังเทวานังสัทธังสุตวา ยามาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ยามานังเทวานังสัทธังสุตวา ดุสิตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง สุสิ ดุสิตาเทวาสัทธังสุตวา นิมมานะรตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุง นิมมานะรตินังเทวานังสัทธังสุตวา ปานะนิมมิตวสวัตตีเทวา สัทธมนุสสาเวสุง ปะระนิมมิตวสวัตตีนัง เทวาสัทธังสุตวา พรัมมกายิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง เอตัมภควันตา พาราณสียัง อิติปตเนมะ มิคะทาเย อนุตตรังธัมมะจักกังปวัตติตัง อัปปวัตติยัง สมะเนนะวา พรัมมาเนนะวาเทเวนะ วามาเรนะ พรัม มุนาวะวา เกนะจิวา โลกัสสมินติ อิติหะเตนะคะเนนะเตนะมุหุตเตนะ ยาวะพรัมมะโลกาสัทธุอัปพุทคันคัจฉิอะยัญจะทะสะสะหัสสีโลกธาตุสัม กัมปิสัมปะกัมปิสัมปะเวทิอัปปะ มาโนอะจะโอลาโลโอภาโสโลเก ปาตุระโหสิ อะติกกัมเมวะ เทวานัง เทวานุภาวัง อะถะโข ภะคะวา อุทานัง อุทาสิเน อัญญาสิ วะตะโก โกณฑัญโญ อัญญาสิ วะตะ โพ โกณฑัญโญติ อิติหิหัง อายัสมะโต โกณฑัญญัสสะ อัญญาโกณฑัญเตสวะมานัง อะโหสีติ